สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบางกล่ำนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในรอบวันเสาร์ที่16 กันยายนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับบ้างสองคนครับ
สวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับ
ครับ
บ้านเฉยเฉยไม่รู้จักไหมครับ
ชื่ออ้อยครับ
ชื่อ
อ้อยกับ
ครับผม
ชื่อเตี้ยนต้นวัวเลยครับ
ครับผมมาจากใครได้ครับ
ลูกบ้านครับไม่มีกายครับ
ลูกบ้านครับผม
ลูกบ้านๆไม่มีขายแล้วครับ
ผม
วัวนี้ชื่ออะไรครับบ้าว
ลูกดังกุมารทองลูกเบกับเจ๊กุยเจ๊ตากองไอ้พุ่งครับ
เหลือจะ ครับผมเหลือลูกแพ้ของเจ๊กุ้ยบ้านหนอยโพงนะครับ
ครับผม
ครับผมอายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
อายุ10 ปีครับ
10 ปีแล้วโอ้อย่างซ้ออย่างสดอย่างสมบูรณ์นะนี่เขาอย่าง นี่คือเขาเดิมเขาเลยไหมนี่
ครับผม
ครับผม
เขาเดิมเขาเลยตัวนี้เป็นทายาทที่พอสามไหมครับ
ไม่ดับเลยครับ
ไม่สามนะครับนานแล้วนะครับพออายุ10 ปีก็คือว่าไม่จำทายาทเขาได้แล้วนะครับตัวนี้พากันชมอะไรกี่ครั้งครับ
ว่าดูเดี๋ยวทราบกลางครับ
สามครั้งชนะที่ได้ไม่กี่ครั้งล่าสุด
กลางอารุจนาได้ถึงปลาครับ
ชนะถึงพากี่นาทีครับตอนชนะมา
ใช้เวลา1 ชั่วโมงกับ 5 นาที
โอ้โห 1 ชั่วโมง 5 นาที
ครับผม
ดูเดือดแล้วครับรอบนั้นผมยอมรับแล้วครับว่าผมหนังไทยเคล็ดหวานหมด1 ชั่วโมง 5 นาทีแต่ว่าสุดเบอร์นะไม่ยอมวิ่งเพราะไม่ละทนไม่ยอมวิ่งถึงเผือนทอเพื่อนไรก็ไม่วิ่งเพราะไม่ละสุดเบอร์จริงๆตัวนี้
ครับไม่ยอม ครับผม
ครั้ง ล่าสุดที่วางไว้รอบนี้กี่นาทีครับที่น้องติ๊กรอบนี้
25 นาทีครับ
25 นาทีทางชนนี้เป็นที่น่าพอใจไหมครับ
เป็นหน้าพอใจครับ
เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ครับ
ตอนน้องทุกครูรอบนี้กินยากินน้ำเองได้ปกติไหมครับ
ครับกินน้ำดีครับ
ไม่เหลือยาไม่ต้องกองไม่ต้องไรนะครับ
ไม่ ครับ
ยานี่หาเองในเช้ากับสมัคร
เช้าครับเช้ามั่งง่ายเองมั่ง
เช้ามั่งหาเองมั่งปนเป้กันไปนะครับ
ครับผม
น้องพาน้องวัวเดินมากี่โลครับ
เดินวันหนึ่ง8 โลกับ9 โล
ตอนนี้เบามั้งยังครับเบายัง
เหลือมเบาเลยครับ
เริ่มเบาลงแล้วครับ
ผม
น้องทุกครูรอบนี้ดนไหม
มีมั่งครับ
มีมั้งไหมหลักถอกควันไหมพาเดิน
หลักต่อวันนัวหลักต่อวันก็นัว
อ๋อหลักแดงม่วงพางคนนู้นนะคนนู้นผมเห็นประจำนู้นนะ รอบนี้ถึงมันชนเนี่ยในสายตาของน้องบ้านน้องสองคนนะน้องวัวเขามีความสดความผอมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กับร่างกายเขา
90% ครับ
วันชนนี่คือว่า
เต็มร้อยครับเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้ววันชนนี่วันนั้นจะเต้งเต็มร้อยแล้วครับ
ครับผม
ใจบ้าลองสองคนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
อะไรครับ
ในตอนนี้เกิ
ว่าใจบ้าลองสองคนไปถึงไหนตอนนี้
น
เกินร้อยแล้วครับครับผมอยากให้บ้าลองสองคนฟ้าซึ่ง
ครับผม
FC หรือว่าผู้ติดตามของเจ้าลูกแพ้นะครับ
กับกวางตึ้ง
ฝาก
FC ลูกดังกุมารทองกับลูกเปวันที่บกกับ มาเจอเป็นเล่งใจเล่งเฮียกับกวนใจตันลองกับ
ครับผม
กอดก้อตัวกลางกับกอได้ติดและกิดตังครับ
ครับผม ครับผม ฝาก
ฝากไอ้กิจครับ
ครับผมฝากไว้คิดนะครับยังไงสมาชิกอย่าลืมมาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะครับให้ดุกดังกุมารทองและลูกแพ้แล้วครับตัวนี้นะครับผมการันตีได้เลยนะครับว่าสุดเบอร์แล้วครับสุดเบอร์แล้วครับ ชอบก็ตามไม่หลักก็สู้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ได้นะครับขอบคุณหมานะครับที่สัมภาษณ์ขอบคุณหมาสวัสดีครับ